อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม counterside นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มีตู้ใหม่เข้ามากันอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือตู้ของ โดมินิค คิง เรจินัล นั่นเองนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาให้สุ่มกันนั่นเองนะคนคนนี้เนี่ยนะครับเป็นประเภทตั้งรับสายเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผมเอาละทีนี้เรามาดูสกิลกันดีกว่านะครับก่อนที่จะไปเข้าสรุปว่าน่าสุ่มหรือเปล่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมเรียบร้อยนะครับก็นี่เป็นการโจมตีพื้นฐานถ้าอัพถึงขั้นห้าก็จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะต่อมานะครับสกิลตัวเนี่ยนะครับ มันจะสามารถเปิดใช้งานได้สองรอบ นั่นก็คือรอบที่หนึ่งตอนพลังชีวิตเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และรอบที่สองตอนพลังชีวิตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมันจะสร้าง damage ใส่ศัตรูรอบๆแต่ในโหมดฝึกซ้อมทำให้ดูไม่ได้เพราะมันเลือดไม่ลดนะแล้วมันก็จะบีบศัตรูเนี่ยให้มาโจมตีเขาเนี่ยนาน ห้า วินาทีพร้อมกับการเพิ่มการลด damage เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโดยที่ถ้าเราอัพถึงขั้นห้าแล้วเนี่ยมันจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับการเปิดใช้งานสกิลนะครับครั้งแรกและครั้งที่สองเนาะก็คือถ้าเลือดเหลือ เจ็ดสิบ ก็จะฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเลือดเหลือ สี่สิบ จะฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับเอาละครับต่อมาสกิลพิเศษสกิลพิเศษเนี่ยจะเป็นการ ต่อยพื้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า ถ้าเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับเป้าหมายหวังผลอยู่ที่สองเป้าหมายแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน debuff ลดพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วิด้วยนั่นเองนะครับ แล้วถ้าอัพถึงขั้นห้าเนี่ยจะเป็นการลด cooldown สี่ วินะจากปกติ สิบแปด วิถ้าอัพถึงขั้นห้าจะเหลือแค่ สิบสี่ วินั่นเองนะครับ ต่อมาสกิลท่าไม้ตายนะครับผมอ่ะนี่ดูก่อน เออ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นการสร้าง damage เนี่ยนะฮะใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเป็นวงกว้างโดยที่เป้าหมายหวังผลอยู่ที่สามนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วิ และถ้าอัพถึงขั้นห้าเนี่ยจะเพิ่มระยะเวลา buff อีก หก วินั่นเองนะครับจากปกติเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วิถ้าอัพถึงขั้นห้าจะเพิ่มเป็น สิบแปด วินั่นเองนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่คิงของเรา เอาละฮะเรามาอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ตัวละครนี้เนี่ยน่าสุ่มหรือเปล่าเป็นตัวละครที่ ก็ขอบอกนะครับว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ must have ขนาดนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องต้องมีอ่ะไม่มันไม่จำเป็นแบบต้องมีขนาดนั้นนะนะถ้าใครมี Hilde Awake หรือน้องรียูมีแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะข้ามดีกว่านะครับเก็บเพชรไว้รอน้องทหารตาแดงอะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้ทำทีมทหาร นะ ส่วนคนนี้เนี่ยถ้าไม่ได้อวยหรือว่า เพชรมีไม่เยอะ ทุนไม่หนา ไม่อวย เพชรไม่เยอะ ทุนไม่หนา หรือมีรียูมีกับฮิวเดลเวกแล้ว ผมก็ขอแนะนำเป็น skip ก็ได้ครับ เป็นการเก็บเพชรเก็บตั๋วไปในตัวด้วย เพื่อรอตู้ต่อไปเนาะ ถือว่าได้พักหายใจหายคอนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ